ครับ
สวัสดีครับผมมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยครับผม
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เป็นเดือนครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จีราสาบางแก้ว
อยู่ที่
พัทลุงครับ
กับที่เดิม
ครับผม
ใครไปช่วยเป็นคู่บังซ้อมไฟต์นี้
มีนิโรธมีพี่ๆน้องๆในค่ายเยอะ
ก็พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม 22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
60 กิโล
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับผม
วันนี้มาเจอรุ่นพี่นะ
ครับผม
เสาโท
ครับผม
ไม่เคยต่อยกับพี่ก็เลย
ยังครับผม
ครั้งแรก
ครับผม
ศึกษาเกมต่อยพี่ก็ยัง
ดูพี่เขามาตลอดครับ
เขามวยสไตล์
ครบอ๋อฝีมือครับผม
วันนี้มาเจอรุ่นพี่เลย
ครับผม
วางเกมวางแผนไงดี
ดูบนเวทีเลยครับมี
เหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนเนาะ
ครับผม
ไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เทียว
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับดาบดำครับ
เปมั่งวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับผม เป็น124
124วันนี้ต่อย122 แล้วเราได้กำไรปอนด์หนึ่งด้วย
ครับ ใช่ครับ
ได้เปรียบปอนด์นะมีผลไหมอันนี้
ครับ ผมว่าน่าจะมีครับเพราะต่อยรอบหลังด้วยครับ
มันใหญ่ขึ้นแน่นอน
ครับผม
แล้วเมื่อเช้ามาเป็นรถเท่าไหร่ 120 ปอนด์หนึ่งผ่านเรียบร้อยแล้ว
มาลดปอนด์เดียวครับผม ครับครับผม
ร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะรุ่นพี่นะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ผมมาประมาณเกือบ5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
39 ครั้งครับ
คนจังหวัด
พัทลุงครับผม
เด็กพัทลุงฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับ ฝากแรงใจแรงเชียร์ชาวพัทลุงกันนะครับคืนนี้นำชัยกลับบ้านแน่นอนครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับโอเค
ครับผมขอบคุณครับ